สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้ กสิมายามเบ็ดเนาะครับเนาะอยู่ ในห้องเพราะว่ามัน ผมใส่ไว้ตะเวนพุ่นละเบ็ดกบกับเบ็ดปลาครับ ครับเห็นติดตัวนึงแล้วครับ ครับ เต้นขาอยู่ในป่า เพิ่งครับอย่าคิดตัวม้วนออกหลอกอยู่กบเห็นเสร็จจะอยู่ สวัสดีครับพ้อกัน ตอน ทุ่มกว่าๆเนี่ยครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้ กสิมายามเบ็ดเนาะครับเนาะอยู่ ในห้องเพราะว่ามัน ผมใส่ไว้ตะเวนพุ่นละเบ็ดกบกับเบ็ดปลาครับ มื้อนี้ช่วงนี้ หัวลมกำลังออกครับลมวีวีแน่น้อยนึงนี่แหละก็ลองมาใส่เบ็ด มันสิ พอได้รุ่น พอ เป็นตา ได้ต้มได้ป่นวะกลับไปร่องยามกันครับ นะครับเห็นติดตัวนึงแล้วครับ หลังแรกแหกมันครับ ไปครับเบิ่งไปเบิ่งงางไปเบิ่งกันคือเห็นติดตัวนึงอยู่ ข้างในหกแน่นะครับ กบกับตัวพร้อมงามครับกบ นี่ไปเอาตัวนี้ก่อนครับ ข้างใน ครับ เต้นขาอยู่ในป่า เบิ่งครับเกียร์ขี้ตัวม้วนออกหลอกอยู่กบ <laughs> ตัวงามอยู่ครับนี่ ไปครับตัวหนึง เห็นเสร็จจะอยู่ ไปครับขากลับมาคือยังเห็นเตียนอยู่ ว่ามันถือกเนี้ย โอ้แม่นนี้ครับ ขากลับมาครับ ถืออยู่ ครับ สงสัยอากาศมันร่มเลยครับเมื่อคืนนี่ มันร่มเนี่ยกบมันได้กินเบ็ด กบนั่งเฝ้าเบ็ดเซ้ยเลยครับ หากะมาครับ ตัวงามอยู่ นะครับดามเบ็ดพอดีแล้วพอดีครับ กับมันอยู่ครับขึ้นนี่ กับพ่อได้ต้มอยู่ กะมื้ออื่นเช้าก็จังมาลุ้น มายามมาชมกันครับ มื้ออื่นจังมายามกันครับ สวัสดีครับพวกกันยามมื้อเช้าครับ พวกกันยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ บรรยากาศก็ สีร่มๆแน่ค่อยเล็กน้อยครับ อากาศจะเริ่มเย็นเริ่มหนาวเข้ามาแล้วครับเนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันแน่น้อยแล้วครับ ช่วงนี้อากาศมันหนาวนะครับเนาะ กลับมาขึ้นกะมายามเบ็ดกับมาอยู่ครับมื้อนี้ก็ไปรุ่นไปยามกันครับ ช่วงเช้าครับ หกแน่นะครับ ลงมา เอา โดนนะครับเรียกไปแล้วครับ หลังแรกครับ โอ้ ได้เวทจุดจังเวทครับ โอ้หลังนี่จนรุดครับขาดเลยเชือก เบ็ดรุดเลยครับ โอ้ยมึงกิน พูดอะ จังก็แซมกันเลยดัง ฝนตก ลมหนาวลมมาอยู่ครับแต่ฝนตกเลย ฟ้าครึ้มเบิด ตก ฝนตกเป็นแห้งๆครับ บ่เปียกคนใด ยามเม็ดก็มายามตะเลือกอยู่มัน โดนนะครับข้างใน ถึงแล้ว โอ้ย ลงน้ำลงน้ำแล้ว ต้องเอาในน้ำไปดอก ตัวงามอยู่ครับ กบ เนี่ยร้อน ร้อนครับ สงสัยกับปูมาแหนมากิน ร้อนเลย นี่นะครับ เรียนมันก็ตก ฝนตกแล้วครับพี่น้อง ฟ้าพยายามเบ็ดครับฝนสิตก มันสิเปียก เบิดเด่น หมูมีหยังครับขี้กระเดียนยังคือเก่าอยู่ ฮอดบ่รอด นะครับไปเบื้องหลังนี่ก่อน มันอยู่ในกระมูนี่ถือว่า โอ้ถืออยู่ครับถืออยู่ถืออยู่ โดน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  โดนโดนถืออยู่ หมานอยู่ครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ ข้างในละ เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งขี้กระเดียนมันโคตรอุ่นกวนคือเก่าอยู่ บ่ตีงขี้งเลยหมูยังมากินเลย กบกับตัวน้ำอยู่ สงสัยเพิ่นบ่หิวว่ะ กบอยู่เลย มาพอดีลงมาพอ ปลาติดเบ็ดพอดีเบ็ดปลาติดพอดีครับ พอดีมันขึ้นใส่ไป ปลาข้อหน่อยเนี่ย ปลาข้อหน่อยครับ นี่ละได้ตรงนี้ มาครับโดนแล้วครับ มา ใช้ปกคอนของห้องใหม่อยู่ เที่ยวใหม่ครับ พอครับ ตัวงามอยู่ ครับพยายามเบ็ดลังอยู่มั้ง ยังขั้นโค้งของหนู โอ้ถือครับ ถือ ตายครับจนตายเลย ปลาครับ ตัวงามอยู่ครับนี่ พอดียามเบ็ดเดียวพอดีครับกระมานอยู่นะครับเนาะก็พอได้ต้มได้ป่นอยู่ครับ ทั้งปลาทั้งกบบักหอยก็มีครับหอยเชอรี่ ก็ ขอขอบคุณนะครับเด้อทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ผม มาตลอดครับ กับพ้อกันคลิปหน้าครับครับผมเปิ้ลคนบ้านเฮาเลยครับสวัสดีครับ